ก้า วันนี้คุณต้องไปทำงานอีกไม่ใช่หรอ ทำไมยังไม่รีบไปอีกอะ ไปช้าเดี๋ยวก็สายพอดี
ผมกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ครับ จะไปแล้วครับ
เปลี่ยนเสื้อผ้าแค่เนี้ย ทำไมคุณต้องล็อกประตูด้วย แหมแหมทำเหมือนฉันไม่เคยเห็นของคุณหรือไง
เงินแค่นี้ก็ไม่พออยู่ดี
ก้า ทำไมคุณเปลี่ยนเสื้อผ้านานแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวก็ได้ไปทำงานสายจริงๆหรอก
ใกล้เสร็จแล้วครับ กำลังไป ผมเอาหมวกอยู่ครับ ผมไปทำงานแล้วนะครับ
อืม ตั้งใจทำงานนะคะ เออก้า วันนี้คุณกลับบ้านมาทำกับข้าวเร็วๆหน่อยนะ
ได้ครับ พ่อครับ เมื่อกี้ผมฝากเงินสด50,000ไปกับพี่แอน ให้เอาให้พ่อแล้วนะครับ ถ้าพ่อเงินไม่พอใช้บอกผมล่ะ อย่าลืมโทรหาผมด้วยนะ
นี่ปุยฝ้าย ค่าน้ำค่าไฟที่ฝากพี่จ่ายอะอย่าลืมคืนให้พี่ด้วยล่ะ
ได้สิคะพี่เคน ทั้งหมดมันเท่าไหร่หรอคะ
ทั้งหมด 860 บาท
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูสแกนจ่ายให้เลยนะคะ
เอ๊ะปุยฝ้าย สงสัยพี่ลืมเอาโทรศัพท์มา น้องเอาเป็นเงินสดให้พี่ได้ไหม
ได้สิคะ งั้นเดี๋ยวพี่รอหนูแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหนูขึ้นไปเอาให้
ได้ครับ
เอ้า เงินฉันหายไปไหนหมดเนี่ย พี่เคนคะ ขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าเงินสดหนูเอาไปใช้จ่ายหมดแล้วอะค่ะ ตอนเย็นหนูเอาไปให้ที่บ้านได้ไหมคะ
ก็ได้ครับ
ขอโทษด้วยนะคะพี่เคน
อืม
ฮัลโหลปุยฝ้าย
ฮัลโหลก้า เงินในกระเป๋าของฉันคุณแอบเอาไปหรือเปล่า
ใช่ เงินนั้นผมเป็นคนหยิบไปเองอะ เงินนั้นผม
ตั้งแต่เราแต่งงานมากว่าเราจะเก็บเงินได้แต่ละบาทมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ คุณแอบเอาเงินไปแบบนี้คุณต้องการใช้ทำไมไม่บอกฉันดีๆฮะ
ปุยฝ้าย คุณฟังผมอธิบายก่อนนะ
ฉันไม่อยากฟังคุณอธิบายอะไรทั้งนั้นอะ ฮัลโหลค่ะแม่
ปุยฝ้าย เงินที่ลูกโอนมาให้พ่อกับแม่อะแม่ได้รับแล้วนะ
เงินอะไรเหรอคะแม่
ก็ลูกให้กล้าโอนเงินมาให้พวกเราไม่ใช่เหรอ
อ๋อหนูจำได้แล้วค่ะ แม่คะ ถ้าไม่มีธุระอะไรแล้วหนูขอวางสายก่อนนะคะ
ปุยฝ้าย ปุยฝ้าย นี่เขาไม่อยู่บ้านเหรอ ไปไหนแล้วเนี่ย
ขอโทษนะก้า คือฉันเข้าใจคุณผิดไปแล้วอะ
อ้าวปุยฝ้าย คุณกลับมาแล้วเหรอ แล้วทำไมมายืนอยู่ตรงนี้ล่ะ
ก้า ทำไมคุณโอนเงินให้พ่อกับแม่ฉัน ทำไมคุณไม่บอกตรงๆล่ะคะ
ตอนนี้ พ่อแม่ท่านก็อายุเยอะแล้ว พี่ชายคนโตก็ดันมาตกงานช่วงนี้อีก ผมไม่อยากให้คุณเป็นห่วง ผมเลยคิดว่า ถ้าผมได้เงินเดือนแล้วจะแอบกลับไปใส่ที่เดิมอ่ะแต่นึกไม่ถึงเลยคุณจะไม่เห็นซะก่อน
ขอบคุณนะก้าที่คุณคอยดูแลเอาใจใส่พ่อกับแม่ฉันแบบนี้
ปุยฝ้ายนี่คุณพูดอะไรเนี่ย พ่อแม่คุณก็เหมือนพ่อแม่ผมนะ ไว้ท่านหายแล้วเราจะกลับไปเยี่ยมท่านกันนะ คุณก็ไม่ได้กลับไปตั้งนานแล้วนี่
ได้ค่ะ